มาพี่น้องมา โอ้ทอกทอกพี่น้องเอ้ย แซ่บต้มส้มแกงส้มพี่น้อง แกงส้มปลาน้ำจืดพี่น้องเอ้ย แกงส้มปลาน้ำจืดมื้อนี้ด้นแล้วบ่ได้กินปลาน้ำจืดพี่น้อง กินแต่ปลาทะเลหลายเนาะพี่น้องเนาะกินแต่ปลาทูเนาะ นี่ โอ้ แกงส้มแกงส้ม แกงส้มปลาน้ำจืดพี่น้องเอ้ย สดน้ำมันร้อนแซ่บๆ โอ้ปลาธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยพี่น้องนี่ นี่ ปลาธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนี่ มามามาพี่น้องมาโอ้มานี่ เขาหลากหลายพี่น้อง
นี่
เขาเต็มติ๊บเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
มาพี่น้องมา
แจ่วก็มีพี่น้อง
บ่ต้องว่าลายใหญ่ห้างพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
มามาลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ
กับเจลผักอีคู
มาเด้อมาเด้อเอฟ ซี มาสกูสคนมื้อนี้กินข้าวนำบ่าวเซียนเด้อแซ่บๆมาเด้อ เอฟ ซี มาสกูสคนมากินข้าวนำบ่าวตุ๊กตาเด้อแซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง
เอาไปหุดกัน หุดคือจะกัดจัง
แจ่วก็มีพี่น้อง มื้อนี้กินอาหารธรรมชาติพี่น้อง ลองสดน้ำร้อนก่อน ยามเช้าๆ
ทางไผ่ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> แซ่บบ่ได้ต้มนะพี่น้องเนาะคันต้มนี่หรือว่านึ่งนี่โอ้สุดยอดเลย
แม่นเพิ่นเรียนใจ นี่เขาทุก
มักขมพี่น้อง กินขมแซ่บ จ้าด้วยล่ะ
Ya, berarti saya ไปนำตัวหมอ
จันจู่
Ya, ini pernah kan?
โอ้ยเยี่ยว
จำจะเด้อ
Saya dingin.
จ้า
จานยัง
บาลังกเสียจริง หมด
Lihat kok. Oh ya.
ประตูนั่งตัวเย็นกลางบุก
Ya, saya.จับบัก
กลางดึก เสียจุนเป็น ไม่ใช่ตัวหมอกจะรถตัวธรรมดา
แล้วนางวันไปดูวัด เงินวันชะ ไอ้ที่นี่
มันมันไม่ค่อยอย่างไร
ทอยเนี่ยมาสิ ทอยบ้านประเด็ก
เอาข้างไผ่แหละอันนั้นพี่น้องบกคมกันได้ ปกติเอาไปหนึ่ง หนึ่งนี่แซ่บกว่า ขนาดเยอะเลย โอ้ ขี่พี่น้อง สุดยอดเลยเนี่ย คม คมหวาน ขี่ปลาเนี่ย
ผักแพรว
อร่อยนะครับ ใส่ อืมมักขนาด อ่าหนาเอออร่อย
ยำตรังดิ ใจยำหยิบถึงปลูกของเรา จากเดียว
หนังกันนี่นังเอ้ยนี่ จุนเป็น เยอะนะโตว่าจะตะกำตะเหมาพูดบ่ ว่าไตโอเค
ไข่ ก็มอง
เดี๋ยวไปหาอะไรมันตะกำตะเหมาแก๊ส จะอยากน้ำยัก เราจะมาพูดแทนตักเจ๊เบ็ด ไปไปสาวพัน แบบนี้ สามสิบเบิ้ล
ใช่
จำบ่ สี่สิบ หกสิบหกสิบปลาย หกสิบหกสิบห้า เดี๋ยวเด็กเอาใบอยู่ เออมาลอง กระโตอ่ะเดี๋ยว ลองกระโตแล้วละ
ลงขึ้นก่อน
ต่อบวงละ บวงก็น้ำ
แม่มากๆนะเขาลายว่าง เดินมาเลย
แตะ เป็นโคตร มา อืม แซ่บน้อง เอาคลิปนี้ขอโจะเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็คือเก่าพี่น้องฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ให้น้องๆแล้วก็บ่าวสีเทียนเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของ เอฟ ซี ก็เป็นล้านกำลังใจแล้วล้านนะ ความดุมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้มีกำลังใจในการให้คลิปพี่น้องเอ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องนะบ๊ายบาย